อ่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล test test สวัสดีนะคะ ก็คือสำหรับวันนี้ก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเจริญเติบโตของสัตว์ ซึ่งเราก็จะต่อจากการเจริญเติบโตของกบแล้วก็ไก่ ทีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของการปฏิสนธิภายใน ทีนี้เนี่ย embryo เนี่ยมันจะเจริญภายในมดลูก นั่นก็คือการที่ไซโกตเข้าไปฝังตัวบริเวณผนังมดลูกถูกต้องไหมคะ แล้วก็เจริญภายในมดลูกของเรา แล้วก็คลอดออกมาเป็นทารก ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการปฏิสนธิ หลังจากการปฏิสนธิประมาณ สิบแปดถึงสามสิบหก ชั่วโมงไซโกตเนี่ยมัน ที่ท่อเขาเรียกว่าอะไรท่อนำไข่ส่วนต้นนะคะ มันก็จะเข้าสู่กระบวนการของ cleavage แล้วก็มีการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ จากนั้นก็จะมีการในเรื่องของการจัดเรียงตัวเซลล์เป็นช่อง แล้วก็เจริญต่อเป็นพวก blastocoel อ่าทีนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมาฝังตัวที่ endometrium ผนังมดลูกของพวกเรานั่นเอง ลักษณะของ embryo ระยะของ blastocoel ทีนี้เราก็จะเห็นจากภาพด้านขวามือถูกต้องไหม ในส่วนของบริเวณ blastula เนี่ย ตรงที่เป็นลักษณะของ เซลล์อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ blastocoel ที่เราได้เห็นนั่นเอง อันนี้ก็จะเกิดในการเจริญเติบโตของมนุษย์นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะในช่วงของ embryo เนี่ยที่มันมีอายุประมาณ สอง สัปดาห์ มันจะเกิด gastrulation โดยมีการจัดเรียง เขาเรียกว่าจัดเรียงอะไร จัดเรียงตัวของกลุ่มเซลล์ เป็น สาม ชั้น ทีนี้เนี่ยในเรื่องนั้น embryo มันก็จะค่อยเกิด organogenesis ซึ่งกลุ่มของพวกเซลล์ embryo ในชั้น ectoderm mesoderm แล้วก็ endoderm ก็จะพัฒนาไปเป็นส่วนของอวัยวะต่างๆ โดย ectoderm เนี่ยมันจะเจริญไปเป็นพวกเยื่อบุผิว ระบบประสาท ต่อมบางชนิด เลนตา สารเคลือบฟัน แล้วก็เนื้อฟัน แต่ในส่วนของ mesoderm mesoderm เนี่ยมันจะเจริญต่อเป็นพวก notochord ระบบหมุนเวียนเลือด หรือพวกระบบน้ำเหลือง หรือเป็นพวกระบบสืบพันธุ์ขับถ่าย ระบบ กล้ามเนื้อ ระบบกระดูก แล้วก็เป็นในส่วนของชั้นหนังแท้ของ ผิวหนังนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของ endoderm endoderm เนี่ยมันจะเจริญเป็นเยื่อบุทางเดินอาหาร เยื่อบุทางเดินหายใจ ตับแล้วก็ตับอ่อนเป็นต้นนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงในส่วนของ blastocyst พวกนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของเซลล์ต้นกำเนิดของ embryo ซึ่งเป็นลักษณะของเซลล์ที่สามารถเจริญเติบโตเพิ่มจำนวนแล้วก็เปลี่ยนสภาพไปเป็นในส่วนของพวกเนื้อเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเยื่อต่างๆเซลล์ต่างๆของร่างกายได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยในลักษณะของเซลล์ต้นกำเนิด เซลล์ต้นกำเนิดจาก embryo ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาใช้ในการวิจัยมันจะได้มาจาก embryo ในการทำเด็กหลอดแก้ว ซึ่งลักษณะของเด็กหลอดแก้วเนี่ยเขาจะทำโดยแยกเซลล์ embryo ที่ได้จากการโคลน ซึ่งเป็นการนำนิวเคลียสของเซลล์ไข่ใส่เข้าไปในเขาเรียกอะไรใส่เข้าไปในไข่ที่ถูกแยกออกนิวเคลียสออก ทีนี้เมื่อครบ ห้า วันเขาก็จะเอาประมวลดู embryo ทั้งในส่วนของเซลล์ต้นกำเนิดที่เราต้องการประมาณ สี่สิบ เซลล์ แล้วก็เพาะใส่พวก plate หรือจานเลี้ยงนะคะ ที่มีเขาเรียกอะไรมีเซลล์อาหารให้ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของจานเพาะระหว่างที่เซลล์มันเจริญเติบโต ทีนี้เนี่ยหากเซลล์ต้นกำเนิดมันแบ่งตัวเป็นเซลล์ที่แข็งแรงหลายล้านเซลล์ โดยที่ไม่เปลี่ยนเขาเรียกว่าไม่เปลี่ยนเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่เฉพาะอื่นได้ มันก็จะเป็นเซลล์ต้นกำเนิดจาก embryo ที่สามารถแบ่งตัวได้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการจัดเก็บเลือดต่างๆ ในเรื่องของสายสะดือทารกพวกนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะของคุณสมบัติเลยอย่างที่บอกก็คือผู้บริจาคหรือมารดาผู้ตั้งครรภ์จะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ตั้งครรภ์เดี่ยวไม่มีประวัติในเรื่องของโรคทางพันธุกรรมร้ายแรง มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ขึ้นไป ไม่พบเชื้อในส่วนของพวกซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี โรคเอดส์ หรือว่าเป็นในส่วนของข้อบ่งชี้ว่าจะทำให้กำเนิดทารกที่ผิดปกตินั่นเอง และที่สำคัญน้ำหนักของทารกควรมากกว่าหรือเท่ากับ สองพันห้าร้อย กรัมนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยในบางอวัยวะที่มันมีการพัฒนาแล้วมันก็ยังจะคงมีการสร้างเซลล์ต้นกำเนิดจากเนื้อเยื่อที่มันโตเต็มวัย แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนสภาพในส่วนของเซลล์เฉพาะในเนื้อเยื่อนั้นๆนะคะ ในกรณีที่มันได้รับสารกระตุ้นที่เหมาะสม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีการนำพวกเซลล์ต้นกำเนิดจากไขกระดูก ย้ำอีกครั้งนะคะ มันมีการนำพวกเซลล์ต้นกำเนิดจากไขกระดูกมาใช้ในการรักษาพวกโลหิตจาง ทาลัสซีเมีย มะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นต้น แล้วก็เพื่อวิจัยนำเซลล์ต้นกำเนิดจาก embryo มาใช้ในการรักษาโรคต่างๆนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นข้อถกเถียงกันอ่ะในเรื่องของจริยธรรม ในเรื่องของการทำลาย embryo แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์เนาะว่าต้องเอาไปทำอะไร แต่ทั้งนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับจริยธรรมด้วย เป็นมนุษย์เราด้วย อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนั่นเอง ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเกิด organogenesis มันจะ ในสามสัปดาห์เขาเรียกในสามสัปดาห์ในสัปดาห์ที่สามมันจะมีการพัฒนาระบบประสาท สัปดาห์ที่สามจะมีการพัฒนาระบบประสาทอ่าแล้วเมื่ออายุได้ประมาณสี่สัปดาห์ embryo มันจะเริ่มมีระบบเขาเรียกว่าอะไรอวัยวะต่างๆเพิ่มขึ้นมากเลยหัวใจมันก็มีลักษณะเป็นท่อมีการเต้นเป็นจังหวะแขนขาเริ่มปรากฏชัดเจนแล้วก็เมื่ออายุครรภ์ได้แปดสัปดาห์มันจะเริ่มเขาเรียกจะเริ่มเจริญเติบโตแล้วก็มีอวัยวะต่างๆครบซึ่งมันจะ สิ้นสุดระยะ embryo ซึ่งหลังจากนี้เขาก็จะเรียกว่าฟีตัสทีนี้เนี่ยในเมื่อครบอายุเขาเรียกอะไรอายุครรภ์ครบสามเดือนอายุครรภ์จะนับตั้งแต่วันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้ายโดยฟีตัสเนี่ยจะมีใบหน้านิ้วมือนิ้วเท้าเห็นอย่างชัดเจนมีอวัยวะสืบพันธุ์ได้อย่างชัดเจนสามารถบอกเพศได้นั่นแสดงว่าเมื่ออายุครบสามเดือนเราจะเห็นใบหน้านิ้วเท้านิ้วมืออวัยวะสืบพันธุ์บอกเพศได้นั่นเอง ทีนี้มาดูในช่วงของการตั้งครรภ์เดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกฟีตัสมันจะมีขนาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีการเคลื่อนไหวมีกระดูกมีขนมีผมเริ่มได้ยินการเต้นของหัวใจถ้าฟังจาก stethoscope นั่นเองทีนี้ในช่วงของสามเดือนสุดท้ายฟีตัสจะมีขนาดที่โตมากขึ้นนะคะการเจริญของอวัยวะต่างๆแล้วก็ระบบประสาทจะดีมาก ซึ่งเมื่ออายุครรภ์ของแม่ครบสี่สิบสัปดาห์หรือประมาณเก้าเดือนเวลาถึงกำหนดคลอดพวกนี้เนี่ยโดยปกติ หัวของทารกใช่ไหมจะออกมาก่อนหลังจากคลอดมาทารกจะต้องเขาเรียกว่าเริ่มหายใจแล้วก็ส่งเสียงร้องนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึง คุณหมอหรือพยาบาลต้องตีให้เด็กร้องเวลาที่เด็กร้องเขาก็เพื่อที่จะขับน้ำคร่ำให้เขาขยายในส่วนของปอดในส่วนของหลอดลมในเรื่องของการหายใจระบบหายใจของเขานะคะทารกที่คลอดเนี่ยจะมีความยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรครึ่งเมตรนั่นเองซึ่งวัดจากในส่วนของความยาวจากศีรษะจนถึงเท้าแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมนั่นเองบางคนอาจจะเกิดมาอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมเป็นต้นนะลูก อันนี้ก็ขึ้นอยู่ในเรื่องของระบบต่างๆหรือการกินหรือลักษณะของคุณแม่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการจากไซโกตถึง กำหนดคลอดถ้าเป็นอายุอันนี้ดูดีๆเลยหนึ่งสัปดาห์จำไว้ว่า embryo แบ่งเซลล์แล้วก็เพิ่มจำนวนเซลล์ถ้าเป็นสองสัปดาห์ blastocyst จะฝังตัว ที่ผนังมดลูกกลุ่มเซลล์ embryo จัดเรียงเป็นสามชั้นสามสัปดาห์ embryo เริ่มมีระบบประสาทและหัวใจสี่สัปดาห์ embryo เขาเรียกมีตุ่มสร้างแขนและขาระบบหมุนเวียนเลือดทำงาน ห้า สัปดาห์ embryo มีศีรษะขนาดใหญ่ขึ้น เริ่มสร้างอวัยวะรับความรู้สึก สัปดาห์ที่หก embryo มีนิ้วมือนิ้วเท้า สัปดาห์ที่เจ็ดมีเปลือกตา นิ้ว แล้วก็จมูก สัปดาห์ที่แปด embryo มีอวัยวะครบเรียกว่าฟีตัส สาม เดือน ฟีตัสจะมีใบหน้า นิ้วมือ นิ้วเท้า มีอวัยวะสืบพันธุ์เจริญดีเอาเดือนที่หก ฟีตัสจะมีขนาดที่โตขึ้นเรื่อยๆ มีการเคลื่อนไหวมากขึ้น แล้วก็มีในส่วนของกระดูกของผมของแขนพวกนั้นของขนสิอ่ะสัปดาห์ที่เก้า ฟีตัสจะมีในเรื่องของขนาดตัวเขาเรียกว่าขนาดโตมากขึ้นเรื่อยๆ มีการพัฒนาของอวัยวะต่างๆ แล้วก็ระบบประสาทเนี่ยเจริญดีมาก อันนี้ก็คือในส่วนของพัฒนาการของไซโกตจนถึงกำหนดคลอดเป็นฟีตัสคลอดเลยนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของการเขาเรียกอะไร เซลล์ไข่ของมนุษย์ถูกต้องไหม เซลล์ไข่ของมนุษย์เนี่ยมีปริมาณไข่แดงน้อย ดังนั้นเวลาที่เจริญเติบโต embryo แล้วก็ฟีตัสในครรภ์จะต้องได้รับสารอาหารถูกต้องไหม แม่ก็ต้องผ่านทางรกหรือ placenta นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของสายสะดือ ในช่วงที่มีการฝังตัวพวก blastocyst ที่ผนังมดลูก embryo เนี่ยจะสร้าง chorion chorion คืออะไร chorion ก็คือในส่วนของพวกถุงน้ำคร่ำจำได้ไหมอ่ะ chorion ล้อมรอบ embryo บางส่วนจะยื่นพวกแขนงเล็กๆ แทรกอยู่ในชั้น endometrium ของมดลูก ซึ่งต่อมาจะพัฒนาเป็นรกทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนสารระหว่างแม่และก็ลูกนั่นเอง อันนี้ก็คือในส่วนของสายรกหรือ placenta นะคะ ทีนี้ชวนคิดปริมาณของไข่แดงมีส่วนเกี่ยวข้องกับแบบแผนการเจริญเติบโตของสัตว์แต่ละชนิดหรือไม่อย่างไร ปริมาณของไข่แดงนะคะ เกี่ยวข้องกับแบบแผนการเจริญเติบโตของสัตว์แต่ละชนิดแน่นอน ซึ่งในกบมีไข่แดงปานกลาง แล้วก็ไข่แดงเนี่ยจะอยู่ส่วนล่างของเซลล์ cleavage มันจะแบ่งเซลล์ด้านบนเร็วกว่า แล้วก็ได้เซลล์ที่มีขนาดเล็กกว่าด้านล่าง ส่วนไข่ไก่จะมีไข่แดงมาก การแบ่งเซลล์จะพบเฉพาะบริเวณที่ embryo ซึ่งอยู่บริเวณผิวของไข่แดง แต่มนุษย์เราเนี่ยมีไข่แดงน้อย จะมีการแบ่งเซลล์ทุกบริเวณใกล้เคียงกัน แล้วก็มีขนาดที่ใกล้กันใกล้เคียงกัน embryo ของมนุษย์เนี่ยสามารถได้รับสารอาหารจากแม่ได้ ซึ่งแตกต่างจากพวกของกบของไก่ที่ได้รับสารอาหารจากไข่แดงนั่นเอง อันนี้ก็คือลักษณะของในเรื่องของเขาเรียกอะไร cleavage ในเรื่องของการแบ่งเซลล์ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้มาดูชวนคิด embryo มนุษย์ได้รับสารอาหารแก๊สออกซิเจน หรือการขับถ่ายของเสียด้วยวิธีการต่างจาก embryo ของไก่อย่างไร อย่างแรกเลย embryo ของมนุษย์ได้รับสารอาหารแก๊สแก๊สออกซิเจน แล้วก็กำจัดแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์หรือพวกขับถ่ายของเสียยูเรียผ่านทางรกแล้วก็สายสะดือ แต่ว่ามันแตกต่างจากไก่โดย embryo ของไก่ถูกต้องไหมคะ จะได้รับสารอาหารจากไข่แดง ได้รับแก๊สออกซิเจน แล้วก็กำจัดพวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านทางเปลือกไข่ allantois แล้วก็ chorion ซึ่งในส่วนของการขับถ่ายกรดยูริกมันก็จะสะสมไว้ใน allantois นั่นเองค่ะ ทีนี้ระบบหมุนเวียนเลือดของลูกไม่เชื่อมต่อกับระบบหมุนเวียนเลือดของแม่ การลำเลียงสารอาหารต่างๆระหว่างแม่และลูกเกิดขึ้นได้อย่างไร ลูกในครรภ์นะคะได้รับสารอาหารแล้วก็กำจัดของเสียโดยการแพร่เข้าสู่หลอดเลือดบริเวณรกหรือพลาเซนตานั่นเอง หญิงมีครรภ์คนหนึ่งมีรอบประจำเดือน ปกติแจ้งกับแพทย์ว่าวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้ายผ่านมาแล้ว ห้าสิบ วัน อยากทราบว่าลูกที่อยู่ในครรภ์ของผู้หญิงคนนี้มีอายุประมาณเท่าใด เอมบริโอที่อยู่ในครรภ์มีอายุประมาณ สามสิบหก วัน โดยคำนวณจากวันแรกของรอบการมีประจำเดือน เป็นวันที่เริ่มสร้างเซลล์ไข่ แล้วก็มีการตกไข่ในช่วงประมาณกึ่งกลางของรอบเดือนก็คือประมาณวันที่ สิบสี่ นั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้ในเรื่องของรก รกที่พูดพูดไปนะคะ รกเนี่ยจะลำเลียงในส่วนของสารอาหาร อย่างเช่นพวกน้ำตาล กรดอะมิโน ธาตุอาหาร ลำเลียงแอนติบอดี แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ กำจัดของเสียเช่นยูเรีย นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ embryo นะคะ ที่บรรจุภายในถุงบรรจุของเหลวที่เราเรียกว่าน้ำคร่ำ amniotic fluid เพื่อป้องกันการกระทบกระเทือนและช่วยให้ embryo นั้นเคลื่อนไหวได้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยในส่วนของเขาเรียกอะไร fetal alcohol syndrome หรือ alcohol related fetal defect ทารกปัญญาอ่อนที่ไม่ได้เกิดจากสาเหตุพันธุกรรม อ่า นั่นแปลว่านอกจากทารกนะคะจะได้รับสารอาหารต่างๆที่ผ่านทางแม่แล้ว เขาก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับยาบางชนิดที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเขาด้วย ซึ่งอาจจะทำให้เขาเนี่ยพิการหรือว่าเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะเวลาที่แม่ได้รับสารเหล่านั้นหรือยาเหล่านั้นในช่วง สาม เดือนแรกของการตั้งครรภ์ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นการดื่มสุราอาจจะทำให้เกิดอาการแท้งหรือการพิการทางสมองแขนขาหัวใจ หรือควันบุหรี่อาจจะทำให้มีการเจริญเติบโตช้า หรือยาในการรักษาสิวในกลุ่มของวิตามิน เอ มีการเขาเรียกว่าสังเคราะห์สารวิตามิน เอ สังเคราะห์ใช่ไหมชนิดแบบรับประทานมันจะทำให้เกิดความผิดปกติบริเวณสมองตาแล้วก็หัวใจนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของความผิดปกติที่ไม่ได้เกิดจากพันธุกรรม แต่เกิดจากในส่วนของการได้รับสารหรือยาต่างๆที่แม่ทานเข้าไปหรือควันบุหรี่ต่างๆนั่นเอง ดังนั้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพของแม่นะคะ แม่ก็ต้องดูแลสุขภาพโดยบริโภคอาหารให้เพียงพอครบถ้วนโดย โดยเฉพาะอาหารประเภทโปรตีน รวมทั้งอาหารพวกธาตุต่างๆ วิตามินต่างๆ ทีนี้เนี่ยผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ เขา บริโภคอาหารไม่ครบ มันจะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของแม่แล้วก็ลูกระหว่างการตั้งครรภ์ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ลูกเนี่ยเกิดมาไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีสติปัญญาที่ ไม่พร้อมเท่าไหร่นั่นเอง ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการชวนคิด เพราะเหตุใดการขาดสารอาหารที่จำเป็นหรือการได้รับสารอาหารที่เป็นอันตรายในช่วงสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์จึงมีผลจึงส่งผลต่อการเจริญของลูกในครรภ์เป็นอย่างมาก เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะว่าในช่วงของสามเดือนแรกมันเป็นช่วงที่มีพัฒนาการของอวัยวะต่างๆของลูกในครรภ์นั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้เนี่ยเวลาท้องเนี่ยควรทำอย่างไร อย่างแรกเลย สิ่งสำคัญที่คุณหมอจะชอบให้มา อย่างแรก กรดโฟลิก กรดโฟลิกหรือวิตามิน บี เก้า มีส่วนช่วยสำคัญในเรื่องของการภาวะเสี่ยงภาวะพิการตั้งแต่กำเนิดของทารกในครรภ์ ซึ่งช่วย เขาเรียกอะไร ป้องกันการผิดปกติในเรื่องของการปิดของ neural tube ที่จะเจริญเป็นไขสันหลังแล้วก็สมองและเส้นประสาทต่อมานั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของการเจริญของ neural tube เนี่ยมันจะเจริญในช่วงสัปดาห์ที่ สามถึงสี่ ของการตั้งครรภ์ ดังนั้นเวลาที่ผู้หญิงตั้งครรภ์เขาก็ควรที่จะเตรียมตัว อย่างเช่นรับประทานกรดโฟลิกประมาณ สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อวัน เสริมด้วยในส่วนของพวกผักใบเขียวไข่นมหรือ กรดโฟลิกในรูปแบบของเม็ด หรือถ้าแม่เป็น ลักษณะของการขาดโฟลิกก็จะส่งผลต่อระบบประสาทของเด็กในครรภ์นั่นเองนะลูก ทีนี้มาดูในเรื่องของการศึกษาเราจะเห็นได้ว่า ตอนแรกๆเลยสัตว์ต่างๆจะมีลักษณะของการเติบโตตั้งแต่อยู่ในไข่ในครรภ์มีการเพิ่มจำนวนจำนวน เพิ่มจำนวนแล้วก็ขนาดของเซลล์รวมทั้งพัฒนาไปเป็นอวัยวะต่างๆ ซึ่งสัตว์เหล่านี้นะคะเมื่อเกิดมาเป็นตัวอ่อนก็จะยังคงมีร่างกายเจริญเติบโตเป็นร่างกายเพื่ออะไรเพื่อที่จะเจริญไปเป็นตัวเต็มวัยที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้เนี่ยในเรื่องของสัตว์ที่มีการเจริญเติบโต ตลอดอายุไขได้หรือไม่อย่างไรแล้วเราจะวัดการเจริญเติบโตได้อย่างไรการวัดการเจริญเติบโตของสัตว์มีหลายวิธีแต่วิธีที่นิยมมากเลยก็คือในส่วนของการหามวลของสัตว์ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ในเรื่องของการวัดความสูงแต่บางกรณีอาจจะ ความสูงอาจจะไม่ได้เพิ่มในอัตราส่วนเช่นเดียวกับมวลดังนั้นในเรื่องของการวัดความสูงก็จึงเป็นแค่เพียงในเรื่องของการคาดคะเนการเจริญเติบโตนี่คำถามว่าช่วงอายุเท่าไหร่ที่มีกราฟที่มีความชันอัตราการเจริญเติบโตช่วงนี้เป็นอย่างไรช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงในเรื่องของอายุประมาณห้าปีจะกราฟเนี่ยจะมีความชันมากมันเป็นช่วงที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงถ้าเทียบกับช่วงอื่นๆของ ของช่วงวัยนะคะ ในช่วงที่ หกถึงสิบห้า ปีเนี่ยกราฟมันเริ่มชันน้อยลงแล้ว แสดงว่าอัตราในเรื่องของการเจริญเติบโตมันน้อยลง แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงอายุของ สิบหกถึงยี่สิบ ก็คือช่วงของวัยเรานั่นเอง กราฟเนี้ยจะมีความชันน้อยที่สุด ซึ่งมันเป็นลักษณะของอัตราที่มีการเติบโตน้อยนั่นเองจากกราฟนะคะ ทีนี้เนี่ยเส้นกราฟในระยะหลังอายุ ยี่สิบ ปีไปแล้วมีแนวโน้มเป็นอย่างไร และมนุษย์มีการเจริญเติบโตอยู่หรือไม่ จากภาพเนี่ยเราเห็นเลยว่าเส้นกราฟมันค่อนข้างที่จะคงที่ เนื่องจากความสูงคงที่หรือว่าอาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มันอาจจะยังมีการเติบโตอยู่แต่น้อยมาก ยกตัวอย่างสัตว์ที่มีแบบแผนการเจริญเติบโตคล้ายกับข้อมูลที่กำหนดให้แน่นอน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแบบเราๆ แล้วก็สัตว์ปีกนั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้จากกราฟที่เราเห็นแบบแผนการเจริญเติบโตของแมลงที่มี metamorphosis ก็คือกราฟกอ มีความแตกต่างจากการเจริญเติบโตของหนูกราฟขออย่างไรอ่ะแมลงกับหนูอ่ะคนละส่วนกันเลย แตกต่างกันแน่นอนโดยแมลงมี metamorphosis ดังนั้นในเรื่องของการลอกคราบมันก็จะมีการขยายขนาดตัวหลังการลอกคราบ แล้วก็มีการกินอาหารการเจริญเติบโตในขณะที่ก่อนลอกคราบแมลงเนี่ยจะหยุดกินแล้วการเติบโตก็จะหยุดชะงัก มีแบบแผนการเติบโตลักษณะคล้ายกับขั้นบันได มีอัตราการเติบโตสูงในช่วงวัยหลังการลอกคราบ จากนั้นก็จะมีค่อนข้างที่จะคงที่ แต่ในส่วนของหนูสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมใช่ไหมคะ อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยจะสูงเลยในช่วงแรก จากนั้นเวลาที่อายุมากขึ้น มันจะมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องจนถึงระยะหนึ่ง แล้วจะมีอัตราการเติบโตที่ลดลง ทำให้กราฟเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเส้นโค้งเป็น curve ไปนั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้จากกราฟเมื่อสัตว์ที่มีอายุมากขึ้น มีการเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงระยะหนึ่งที่ชะลอการเจริญเติบโตระยะนั้นเนี่ยมันจะผ่านไปเส้นกราฟมันจะไม่สูงขึ้นอีก แต่การเจริญเติบโตในลักษณะเช่นนี้นะคะ มันจะเป็นไปตามแบบแผนของการเติบโตแบบสัตว์โดยทั่วไป อวัยวะต่างๆ เอ่ยการเจริญเติบโตในอัตราที่แตกต่างกันของแต่ละช่วงวัย ทีนี้เนี่ยเวลาที่เทียบกันหรือพิจารณาการเพิ่มขนาดในเรื่องของอวัยวะหรือเนื้อเยื่อในมนุษย์เทียบกับอวัยวะของเนื้อเยื่อนั้นๆ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะเห็นว่าอวัยวะที่มีการจะมีการเติบโตเร็วช้าเนี่ยมันต่างกันนั่นเอง จากกราฟมีอะไรบ้าง มีสมองขนาดร่างกาย อวัยวะสืบพันธุ์ เนื้อเยื่อที่สร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวนั่นเอง อันนี้ก็มีลักษณะของการเติบโตที่ต่างกัน เร็วช้าก็ต่างกันนะคะนักเรียน ทีนี้เนี่ยในช่วงอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี เนื้อเยื่อมันจะสร้างลักษณะของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร อย่างแรกเลยมีอัตราการเติบโตที่ลดลงนั่นเอง ถ้าดูจากกราฟนะคะ อย่าลืมดูจากกราฟ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์ของมนุษย์ที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเมื่ออายุประมาณเท่าไร และช่วงอายุนั้นร่างกายมีอัตราการเพิ่มขนาดเป็นอย่างไรในส่วนของอายุประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ ปี ร่างกายจะมีอัตราการเพิ่มขนาดที่ มากขึ้นระยะที่มีสมองเขาเรียกแหละสมองมันเจริญเติบโตมีอัตราเจริญเติบโตสูงสุดก็ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณห้าขวบห้าปีนั่นเองค่ะ อ่ะโอเค แบตใกล้จะหมดนั่นเองไม่เป็นไรเรามีวิธีแก้ นั่นก็คือการชาร์จแบตนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเจริญเติบโตของสัตว์ใช่ไหมมนุษย์อย่างเราๆหรือสัตว์แต่ละพื้นที่เนี่ยในเรื่องของการเจริญเติบโตของสัตว์จากตัวอ่อน ไปจนถึงตัวเต็มวัยมันจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่เขาเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตโดยที่สำคัญมากที่สุดเลยนะก็คือในเรื่องของอาหารแล้วก็การป้องกันอันตรายให้กับลูกวัยอ่อนดังนั้นสัตว์หลายๆชนิดเลยเวลาที่มีลูกเกิดมาแล้วพ่อแม่จะมีพฤติกรรมต่างๆต่างกันไปเลยอย่างเช่นอะไรอย่างเช่น เห็นจากภาพไหมคะแพนกวินหรืออะไรเนี่ยเมียแคทหรือแม้แต่ในส่วนของพวกลิงต่างๆเหล่านี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อ ให้สายพันธุ์ของเขาอ่ะมันสามารถที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ไปได้มีอัตราการรอดที่มากขึ้นนั่นเองปัจจัยสำคัญก็คือในส่วนของพวกอาหารเนาะ อ่ะสาระสำคัญเลยการสืบพันธุ์เป็นลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิตแล้วก็เป็นความสามารถในการทำให้เขาเรียกว่าการกำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่จากสิ่งมีชีวิตเดิมเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ไว้การสืบพันธุ์ของสัตว์เนี่ยมีแบบไม่อาศัยเพศแล้วก็แบบอาศัยเพศการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็จะเป็นลักษณะการสืบพันธุ์แบบไม่มีการรวมเซลล์สืบพันธุ์เช่นการแตกหน่อการแบ่งออกเป็นสองการงอกใหม่นะก็คือพวก budding binary fission regeneration หรือแม้แต่ในส่วนของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเขาก็จะมีการเขาเรียกว่ารวมกันของนิวเคลียสระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ก็คือมีทั้งปฏิสนธิภายนอกแล้วก็ปฏิสนธิภายในซึ่งสัตว์บางชนิดก็จะมีสองเพศในตัวเดียวแต่ว่าการผสมพันธุ์ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะของการผสมข้ามตัวอย่างเช่นพวกไส้เดือนดินนั่นเองค่ะ การสืบพันธุ์ของมนุษย์นะคะก็จะมีในส่วนของลักษณะของการสร้างสเปิร์มจากเซลล์สเปอร์มาโทโกเนียมภายในอัณฑะแล้วก็เป็นในเรื่องของกระบวนการสร้างเซลล์ไข่จากเซลล์โอโอโกเนียมภายในรังไข่นั่นเองค่ะนั่นแปลว่าในส่วนของอัณฑะเขาก็จะสร้างสเปิร์มในส่วนของรังไข่เขาก็จะสร้างเซลล์ไข่ดังนั้นในเรื่องของการปฏิสนธิก็จะเกิดขึ้นภายในท่อนำไข่ได้เป็นไซโกตแล้วก็จะไปเจริญเติบโตเป็น เอ็มบริโอ ฝังตัวที่ผนังมดลูกจนกระทั่งครบแล้วก็คลอดออกมานั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายเขาจะประกอบไปด้วยอัณฑะทำหน้าที่สร้างสเปิร์มแล้วก็ฮอร์โมนเพศชายมีโครงสร้างอื่นๆทำหน้าที่ลำเลียงสเปิร์ม น้ำเลี้ยงอสุจิเป็นสารหล่อลื่น หรือแม้แต่ปรับสภาพความเป็นกรดในช่องคลอดต่างๆ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับในส่วนของผู้ชาย โดยอัณฑะเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหลอดสร้างอสุจิที่อยู่ภายในมีสเปอร์มาโทโกเนียมที่เป็นเซลล์ แล้วก็ตั้งต้นเลยของกระบวนการสร้างสเปิร์ม มีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้สเปอร์มาโทโกเนียมจำนวนมากเสร็จแล้วเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่มันจะพัฒนาไปเป็นในส่วนของสเปอร์มาโทไซต์ระยะแรก จากนั้นเนี่ยในส่วนของสเปอร์มาโทไซต์ระยะแรกจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งให้ได้สเปอร์มาโทไซต์ระยะที่สอง ทีนี้มันก็จะแบ่งเซลล์ในส่วนของไมโอซิสสองได้เป็นสเปอร์มาทิดตามลำดับ จากนั้นมันก็จะพัฒนาเรื่อยๆไปเป็นสเปิร์ม อย่างแรกเลยตอนที่แบ่งเซลล์เป็นสเปิร์มเนี่ย สเปิร์มมันไม่ได้แข็งแรง ดังนั้นก็จะมีในส่วนของหลอดสร้างอสุจิขึ้นมา มีหลอด เขาเรียกอะไร ลำน้ำเลี้ยงใช่ไหม การสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิขึ้นมา แต่ในส่วนของอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงจะประกอบไปด้วยรังไข่ ท่อนำไข่ มดลูก ช่องคลอด โดยรังไข่ก็จะทำหน้าที่สร้างเซลล์ไข่ แล้วก็ฮอร์โมนในของเพศหญิง แต่ถ้าเป็นในกรณีของการสร้างเซลล์ไข่ใช่ไหมคะ โอโอโกเนียมเนี่ยก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสก่อนเลย แล้วก็แบ่งแบบไมโอซิสหนึ่งโดยจะหยุดหยุดอยู่ที่ระยะโปรเฟสหนึ่งได้เป็นโอโอไซต์ระยะแรกก่อน ทีนี้เนี่ยเวลาที่ผู้หญิงเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์มันถึงจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งต่อ แล้วก็ตามด้วยไมโอซิสสองแล้วหยุดที่ระยะเมทาเฟสสองซึ่งจะเป็นระยะของโอโอไซต์ระยะที่สอง แล้วก็จะเกิดการตกไข่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้รับการกระตุ้นจากสเปิร์ม ไอโอโอไซต์ระยะที่สองมันก็จะแบ่งเซลล์ต่อไมโอซิสสองต่อจนเสร็จแล้วก็พัฒนาเป็นเซลล์ไข่นั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเจริญเติบโตของสัตว์ เช่นกบไก่หรือมนุษย์เนี่ยจะมีแบบแผนคล้ายกันก็คือเริ่มต้นเลยโดยการแบ่งเซลล์ของไซโกตแล้วก็การจัดเรียงตัวแล้วก็กลุ่มเซลล์ของ เอมบริโอ เนี่ยจะมีอยู่สามชั้นก็คือ เอ็กโทเดิร์ม เมโซเดิร์ม แล้วก็เอนโดเดิร์ม แต่ในเรื่องของการเกิดอวัยวะหรือมีการเพิ่มจำนวนขยายขนาดพวกนี้ก็จะมีการเปลี่ยนสภาพของเซลล์พัฒนาการของอวัยวะต่างๆก็จะทำให้มีรูปร่างมีโครงสร้างที่แตกต่างแล้วก็แน่นอนในแต่ละสัตว์แต่ละสปีชีส์นั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเจริญเติบโตของ เอมบริโอ ของมนุษย์เรามันจะมีลักษณะขั้นตอนคล้ายกับสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอื่นๆด้วยนะคะ ก็คือ เอมบริโอ เนี่ยจะฝังบริเวณผนังมดลูก แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนแก๊สแลกเปลี่ยนสารบริเวณของแม่กับลูกเนี่ยผ่านทางรกแล้วก็สายสะดือ เวลาที่กำหนดคลอดก็จะคลอดเป็นทารก โดยสัตว์ก็จะมีการเติบโตของร่างกายจนเป็นตัวเต็มวัย แล้วก็มีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ จนถึงระยะหนึ่งก็จะมีการชะลอการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการเจริญเติบโตของสัตว์นั่นก็คือในเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์เรานั่นเองค่ะ หวังว่าพวกเราจะกลับไปทบทวนแล้วก็ ดูเนื้อหาในส่วนต่างๆ วิเคราะห์ให้มากขึ้นนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ